ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยแนวใหม่แนว TPAT และ A Level อ่ะน่าจะเอาโจทย์แนวนี้กลับมาออก เพราะโจทย์ข้อนี้ประยุกต์ใช้หลายเรื่องในข้อเดียว ถึงแม้ว่าดูเผินๆจะเหมือนจะออกเรื่องใช้ความรู้เรื่องลำดับและอนุกรมเพียงเรื่องเดียวแต่จริงๆไม่ใช่ มีเอาความรู้เรื่องจำนวนจริงมาออกด้วยนะ โจทย์ให้ an เท่ากับ a 1 a 2 a 3 a 4ไปเรื่อยๆ โดยที่ an เป็นลำดับเรขาคณิต และจากโจทย์คือซิกมาของ an โดยที่ n เท่ากับ 1 ไปจนถึง infinity นะมีค่าเท่ากับ 4 และให้หาค่าที่มากที่สุดของ a 2นะ และไอ้จากซิกมาของ an โดยที่ n เท่ากับ 1 ไปจนถึง infinity เท่ากับ 4 เนี่ย เราก็สร้างอนุกรมเรขาคณิต Sn ใหม่ ซึ่งเกิดจากการรวมกันของ an โดยที่ Sn เท่ากับ a 1บวก a 2บวก a 3บวก a 4ไปเรื่อยๆ จนถึงบวกกับ an นะ แล้วจากซิกมา an โดยที่ n เท่ากับ 1 ไปจนถึง infinity มีค่ากับ 4 อ่ะ ดังนั้นก็หมายความว่าลิมิตของ Sn อนุกรมเรขาคณิตที่เราสร้างขึ้นมาใหม่จากการรวมกันของ a 1 a 2 a 3เนี่ย โดยที่ n เข้าใกล้ infinity จะต้องมีค่าเท่ากับ 4 ด้วยนะ โดยที่ Sn อ่ะจะต้องเป็นอนุกรมเรขาคณิตที่ f r น้อยกว่า 1 หรือติดลบ r ติดลบ 1 น้อยกว่า r น้อยกว่า 1 นะจำไว้นะว่าไอ้สูตรลิมิตของ Sn โดยที่ n เข้าใกล้ infinity อ่ะจะใช้ได้กับอนุกรมเรขาคณิตที่ติดลบ 1 น้อยกว่า r เท่าน้อยกว่า 1 เท่านั้นนะ จะใช้ได้เมื่อเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะ ถ้าติดลบ 1 น้อยกว่า r น้อยกว่า1อ่ะถ้ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้ ไม่สามารถใช้สูตรเท่ากับ a 1หารด้วย1ลบ r ได้นะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ a 1หารด้วย1ลบ r จะมีค่าเท่ากับ 4 ย้าย1ลบ r ขึ้นไปคูณทั้งสองฝั่งของสมการก็จะได้ a 1เท่ากับ4คูณ1ลบ r นะ และไอ้ a 1อ่ะมันก็คือ a 2หารด้วย r ไง เพราะว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิตนะ a 1คูณกับ r ก็มีค่าเท่ากับ a 2 a 2หารด้วย r ก็เท่ากับ a 1ดังนั้น a 2หารด้วย r เท่ากับ4ลบ 4r r คูณเอาตัว r คูณทั้งสองฝั่งของสมการจะได้ a 2เท่ากับ 4r ลบ 4r ยกกำลัง2ย้ายให้ข้างใดข้างหนึ่งของสมการเป็น0นะ โดยทั่วไปเขาจะเอาด้านขวาของสมการเป็น0ก็จะได้ 4r ยกกำลัง2ลบ 4r บวก a 2มีค่าเท่ากับ0นะ ตรงนี้ใช้ความรู้จำนวนจริงละ เข้าสู่ quadratic formula r เท่ากับ 4 บวกลบก้นที่ 2 ของติดลบ 4 ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ4คูณ4คูณ a 2หารด้วย 2 คูณ 4 นะ และไอ้จากอันเนี้ยเราจะหาค่าของ r ได้ก็ต่อเมื่อ discriminant หรือเครื่องหมายสามเหลี่ยมเดลต้าเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถึงจะหาค่าของ r ได้ในระบบจำนวนจริงเนี่ยตรงเนี้ยมันใช้ตัวตัดสินราก discriminant ความรู้เรื่องจำนวนจริงมาออกเหมือนกันนะดังนั้นไอ้ภายในกรณที่ 2 จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 นั่นคือติดลบ 4 ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ4คูณ4คูณ a 2จะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 นะ คือแก้อสมการตรงนี้ออกมาก็จะได้ 16 คูณกับ a 2จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 16 นั่นก็คือหารด้วย 16 ทั้งสองข้างก็จะได้ a 2มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 และในเมื่อ a 2มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ1เนี่ยดังนั้นค่าที่มากที่สุดของ a 2ก็คือ 1 นั่นเอง